อยากจะบอกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ จริงๆมิโอริรู้แล้วว่า มิโอริ ไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ ใน 32 คน ตรงจับมือก็ ไม่ค่อยมีแฟนคลับ ก็เลยรู้สึกว่า จริงๆมิโอริบอกว่าอยากเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าจริงๆนะมิโอริไม่คิดว่า ไม่ติดใน 32 คนแน่นอน แล้วตอนแรก ได้เป็นอันดับ 16 คือเซมัตสึ แล้วก็ครั้งที่สองก็คือก็ได้ติดใน 32 คนเป็น 19 แล้วตอนนี้ ได้เป็นอันดับ 20 แล้วค่ะ จริงๆรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ เป็น center เป็นคนญี่ปุ่นเป็น ครึ่งนะ <laughs> ลูกครึ่งแต่เป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ อันดับ 22 21 คือพี่ดีนะ ต่อไปคือ พี่ดีนะแล้วต่อไปมิโอริมันดีใจมากๆเลยค่ะ แต่ว่า มิโอริก็อยากติด เซมบัตสึ ก็เลย จะพยายามต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็พยายามเรียนภาษาไทยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ